สบายดีพี่น้อง ใช้ลูกบ่เห็นหม้องใดบ่เห็นอีลอย กินเนี่ย แขนน้อยนี่ตื่นมาแล้วกินน่ะ ใส่บาตรพี่น้องตอนเช้าเนาะ หลังจากวันเต้นรถแห่ไงง่องกันว่าซั่น อู้ใส่อยู่หลุมพู้น เขาเจ้ากำลังเก็บของตอนนี้ สิแล้วล่ะ
ฮัลโหล
ลูกสาวข้อยก็กิน กินอย่างเดียวลูกสาวข้อยนี่
อาเนาะเออนี่ก็ถือว่าเมื่อนี้ก็เป็นเมื่อ เออสุดท้ายเนาะเออขึ้นสิบสองคำ
คนบ่หลายปานใด รึว่าเขาเจ้าบ่ทันลงมารึว่าจั่งใดเนาะ
เออเดือนหนึ่งเรา อาแต่ถือว่าแต่ละครอบแต่ละครัวเด้อพี่น้องเอาลงมาเนาะ
ยาคูก็มานั่งท่าแล้วยาคูก็
เออใส่บาตรหยาดน้ำ เนาะ เออเพราะว่าเมื่อนี้ก็ถือว่าพวกเราได้ทำบุญทำกุศลมาหอดเมื่อสุดท้าย เออที่บุได้ใส่บาตรก็ถือว่าบุได้ทำบุญในพี่น้องเนาะเออเอาก็ถือว่าเมื่อนี้น้องนำมาเนาะเออสารพัดปัจจัย
คนคือสิบ่หลายดอกใส่บาตร
เออถือว่าได้ประกอบส่วนทางการเป็นนอนเออมีปัจจัยอร่อยบาทเด้อทางแม่บุกเมาให้โชคให้มานร่ำรวยเงินทองที่แม่เฮาทำธุรกิจการงานเงินในไหลตก
ขึ้นมายามมื้อเช้าขยะก็บ่มีแหละ
ทองให้ไหลเข้า
โทรศัพท์ไผ
เออเข้าอีกก็ห้าร้อยได้นี่เนาะอันนี้เป็นตัวยอดเลยว่า
พู้นรถลงตีเมื่อละน้อย
เออรวมแล้วเป็นหนึ่งพันบาทเนาะในมื้อนี้เอาถือว่าหายอดปกแต่เศร้าพี่น้องเนาะ
ตู้เขาเจ้าเมื่อก่อน
เออต่อมากับแม่บ้านเตียงเนาะพร้อมด้วยครอบครัว เออสองหมื่นกีบโอ้ยอดนี่ปกมาอีกแล้วเด้อไปจะมาต่อยอดต่อบุญต่อกุศลพี่น้องเอามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของงานบุญของพวกเราเนาะเออมาต่อเอายอดบุญยอดกุศลเออ
ไอ้ขายเบี้ยจังล่างขึ้น ฮะ ได้ขายเบี้ยจังล่างหูอยู่
เอาต่อมากระนางภูทรวรจักรเออพร้อมด้วยครอบครัวเนาะเออเมื่อวานนี้ก็ยากเวียกยากงานเนาะเออเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเออในวัดเท่านั้นหรือว่ากันเนาะเออรถเพเน่ผู้ละเนาะมื้อนี้ก็มาเอาแต่เช้าอีกเออห้าหมื่นกีบเนาะ
ได้ขายเบี้ยจังล่างวะ นี่เราได้ขายเบี้ยจังล่าง เนี่ยเก็บหมดละ เมื่อไปแล้ว
เอามานี่กระทางยา เออ ครูกะลอเนาะเจ้าอันนี้ถือว่าเออเพิ่นก็ได้มาประกอบส่วนทางพระสงฆ์องค์เจ้าเฮาเนาะเออในการก่อสร้างเนาะก็มีปัจจัย
แค่หน่อย
ห้าสิบพันกีบเนาะ
ทั้งหัวทั้งหาง
หกห้าหกแปด เอามาให้ในตัวเดี๋ยวใส่หัวให้บอก
ร้อยไม่ร้อยน้ำ น้ำนั่นนะร้อย
มาทิ้งตำรวจหัวมันแหละ
ไปเปียกเอาไหมลูกน้ำปลาไหมเอามือใส่
เจ้า
ตบหัว
เอากะน้องนำมาอีกแล้วเนาะพระเดชพระคุณทางปูเยี่ยนั่นประเสริฐเนาะ
อย่าลายเด้อ อ๋อ มันยืนมันย
เอ่อคณะอปืส
นมันยืนมันยืน
เขตกลุ่มบ้านที่เจ็ดที่แปดของพวกเราเนาะเอ่อกามีปัจจัยหนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบเอาไปใกล้ข้องกระดานในเด้อเนาะมันอยู่ใกล้ข้องในในไปตัวเลย
มันยืน
เนาะ เออดันข้องในเด้อเนาะเออปูเพื่อนเนาะเออเจ้าพิการ
เอาก็บอกว่าใส่ ไปใส่หลุมผู้ใด
เอ่อวัดพุทธานีคมเนาะเอ่อทางนาโบ เอ่อมีปัจจัยหนึ่งแสนกีบเนาะต่อมากาปูถึงเนาะแก้ววิไลเนาะ แก้ววิไลเนาะเอ่อมีปัจจัยห้าร้อยบาทเนาะเอ่อเจ้าพิการวัดไปในทาง
เอาใส่แล้วเหรอพี่น้องพอ
เอ่อต่างๆที่เราเอาเนาะเอ่อประกอบส่วนทางด้านขึ้นนอนเอ่อเก่าในการก่อสร้างเนาะเอ่อสลาของทำเฮาเนาะพี่น้องเฮา
ไพ่มาไพ่ใส่เนาะ
เอ่อเอาทางประสงค์เอาเนาะยามจะบวชศึกษาดูในกรอบความธรรมอย่าได้นำไปจิกจิกไปขวาซ้ายให้เป็นผู้ใส่แก้วปกคุ้มตุ้มโมให้เป็นผู้คุณบาทแต่เป็นตาติดตั้งครับเจ้าให้หงเรืองเด้อทางปู่เฮาเนาะ
อ่ะยืดดิ ขี่รถจ้างมาบ่ ไปขาไปใส่
เออยามเจ้าเทพหาเวทดีเลยดีแต่ถูกกันให้เสียงหันเสียงก้องเสียงห้องห้องมวนให้เสียงมวนมวนแม่งนะแม่งมวนก่อนนิทาน
อู้ร้อยมึงบ่หนาวนะร้อย ไอ้เติ้ลนี่ออกแต่ได้เฮือนกับบ่ได้ไอ้เติ้ล
เอาถือว่าจะได้พาเออประกอบส่วนทางด้านสนอน
เอาไปใส่ทำไมเฮ้ย
เออถ้ายังไปเบิ่งคนเด้อมาเอาไป เนาะ เออมาเนี่ยบอกยังมาลืม
ลม มันผ่าตังนี่มันเลย เปิดติ๊บข่าวได้ไหมไอ้อ้วน
เออเนาะเอาในมื้อนี้ก็เออทางเออการนำการติดตั้งเฮานี่เออคือทางปลอดภัยเนาะ เออทางนนสว่างโอ้ยมาแต่เมื่อวานนี่เพิ่นก็ได้เนาะเออแต่ว่าคืนนี้เพิ่น เออกลางคืนนี่บ่ค่อยไปปานใดเนาะอีกแต่สุขภาพเพิ่นว่ามื้อนี้ก็มาแต่เช้า เออมาปัดกวาดวัดเฮาก็บ่เลิกแฟนเลยมื้อนี้เนาะ เออจนบ่ได้มีเวลามาเว้าเพิ่นว่าเออผ้าอนามัยเอาเออได้บุญหลายๆเนาะเออถือว่าเพิ่นมาหายเคราะห์หายเข็ญหายพยาธิโรคาเออปัดกวาดพยาธิออกไปเนาะในวัดในว่าเออไปเออเจ็บบ่นอนแน่ๆก็บ่ยากพี่น้องเฮาเออลงมาวัดมาทำบุญทำกุศลเนาะเออได้บุญหลายพี่น้องเฮาหลายแอบหลายกองเนาะเออไปบ่ได้มาตัดบ่เท่านี้ก็บ่ได้บุญในนี่เนาะเออคืนนี้ขาวจะทางปันนงยังขาวเออมื้อนี้ถือว่าบ่มีหยังพี่น้องเฮาปลอดใสเนาะเออขาวสะอาดมื้อนี้เนาะถือว่าเกลี้ยงเออคืนนี้วานนี้ถือว่าคืนนี้ยังขาวอยู่พี่น้องเออผู้ขาก็เก็บ
เอา
กวาดโจทย์นำเนาะเออกระบบเบิดเนาะเออพนักงานไม้เจ้าผมก็ขอบคุณใจเนาะทุกภาคส่วนเนาะในการอนามัยของพวกเราเนาะเออถือว่าจะสำเร็จพี่น้องเฮาอาจจะขั้นกาภายหลังที่เฮา
เอาเฮียอยู่ดังไฟผิง
เออถวายทานแล้วในมื้อนี้กาเออเชิญลงมาเด้อเนาะเออแต่ละแขนงการทุกภาคส่วนเนาะเออลงมา เออเมียนเนาะเก็บเมียนบัดนี้ก็ทางเงินครัวเฮาเออทางแม่เตียงเออแม่ เตียงแม่กอนเนาะเออแล้วก็ทางแม่วันนาแม่ทองเฮาเด้อเออพากันลงมาค้นครัวเออตัวใดยังตัวใดเหลือเนาะเก็บไว้เออเป็นต้นพังยาคาโหนเขาน้ำซ้ำปลาเป็นอย่างเนาะเออมาอนามัยล่าง
อีน้อยใส่บ่ครบวะ
เออกับผู้ดีพวกเขาสรุปเลยเนาะเกี่ยวกับเงินคำเออมีอย่างก็ว่ากันไปอีกวันนี้เนาะเออถือว่าให้มันแล้วน้ำกันเนาะเออพวกหนึ่งการอนามัยทางเงินครัวเออเมียนโต๊ะเมียนตังเออโต๊ะเต็มเอาพี่น้องเนาะเออถือว่าไปในปีใหม่ตอนรับปีใหม่เนาะที่ไงที่โบุ
เฮ้เอาน้ำเท่านี้ก็ได้ สาธ
บางคนในครอบในครัวยับใหญ่ใส่สวยไปเด้
ทำไมร้อยสาธุทำไม อืม สาธุเร็วๆเร็ว
อเนาะ
งบขึ้นสามเทื่อ
เออมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานอายุวันโนสุขขังพลังบันเยินบันเยินอายุนั่นขอยืนยาววันพันปีจะเดือนนาเด้อพี่น้องเอาเออวันหน้าขอใจสมบ่วงผิวเนื้อให้ฟองนวลสุขาขอสุขสบายลำโตขาอย่าบังเบียดเนาะเออพลังมีกำลังกีกายแข็งเก็บยาเสื่อมถอยเนาะเอออันนี้หมายความว่าเออในสี่ผลพรใจพี่น้องเอาเนาะอายุวันนาสุขะพละเนาะเออนี่ถือว่าผู้ข้าได้มาแปลเป็นนัยยะนัยยะเนาะเออถือว่าบางคนบอกว่าจักเป็นเล่าผู้ทางว่าเนาะเออเห็นแต่ในพิมพ์ซองอายุวันนาสุขะพละหมายความว่าเป็นแปลเป็นภาษาบาลีเนาะ
ว่าเลิกเงินพันกีบไปป่นสะทุง
เออแต่ว่าเป็นเว้าสี่อย่างเนาะเออเอากาถือว่ามื้อนี้กาเออยอดเท่านี้กาจะหน่อยก็จะได้เออีรวบรวมพี่น้องเฮาเนาะเออในตอนเช้ามื้อนี้ได้เท่าไรเนาะเออถือว่าจะได้ประกอบส่วนเข้ากับตอนนั้นอีกวันนี้
ลุงน้อยต่อยอดพันบาท ลุงมีห้าแสนก บ อีร้อยดิ อีร้อยคือบ่ไปต่อยอดร้อย อีสน
เออตอนในเมื่อวานนี้แน่เออก็จะได้รวมยอดเบิดเนาะเออเงินเดือนหลักห้าร้อยเนาะแล้วก็มี
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเอวเมสุตังเอกังสัพพยังภะคะวาดุลาเทพดาเจ้าทั้งหลายไปยังอยู่ทุกมุมไม่ไปป่าน้อมทุกมองหวยเลเหวเขา ทุกสันทางทุกสนามวัดป่าทุกอารัญญาและถวยเทพทุกขัวเขตและไพศาลในหมดต้นทั่วประเทศเขตใต้เมียนบีบี ทางเขตเหนือผาแดงผาดังพังสายกรุงศรีอยุธยากำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขตทุกเพชรทองในพระสุธา มีลูกาเทวดามาเหสักเทวดาอากาสาเทพเทวดากับเทพเจ้าผู้เฝ้าหักษาวัดว่าอารามที่นี้เป็นเขา ขอให้พระบาทเจ้าจงปานีด้วยอิทธิลีอินทิกตาติยุกตาวิธิเพื่อสักนำคำ
สรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อุกาสะอามะพันเต
สะอามาภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทนาเวรมณี
สาวกสังโฆ ยาติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยตากิเนยโยอัญชลีกรณิโย